นะครับนักศึกษานะครูก็ได้สอนวิธีการนะครับต่อใช้งานรีเลย์นะครับให้มัน รีเลย์นั้นไปขับมอเตอร์ให้มันหมุนซ้ายหมุนขวาได้แล้ว ตัวนี้นะครับเราจะ นี่ก็คือให้มันละหมุนซ้ายหมุนขวาแต่นี้เราก็จะทำให้มันขับเคลื่อนคือเราจะต่อระบบขับเคลื่อน นะขับเคลื่อนเราก็จะใช้รีเลย์4ตัวนะครับนะ4ตัว4ตัวนะครับตัวนี้นะครั้งที่แล้วครูก็ได้สอนว่านะครับที่การต่อมอเตอร์นะครับ ต่อมอเตอร์ใช้งานยังไงนะครับก็จะมีนะฮะ คือ เวลาเราออกแบบนะครับเราออกแบบอย่างที่บอกนะครับออกแบบหุ่นยนต์อย่างเงี้ย ออกแบบหุ่นยนต์อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ใส่มอเตอร์ตัวที่1นะครับให้มันละ ไปข้างหน้าไปข้างหลังเนี้ยนะครับใส่มอเตอร์อันนี้วิธีนี้ก็ต่อไปแล้วนะครับต่อให้มันซ้ายหมุนขวาทำได้แล้วนะเคลื่อนที่ลงนะครับไปซ้ายไปขวา หรือใส่มอเตอร์อีกตัวหนึ่งนะใส่ตรงนี้นะครับเป็น M2 ฮะให้มันละสไลด์ ขึ้นลงนะครับนี่ก็คือแล้ว การต่อใช้งานเราก็บอกไปแล้วนะครับ นี่ M3 นะครับให้มันสไลด์ทางด้านนี้ ซ้ายขวาเนี่ยครับให้หมุนซ้ายหมุนขวาทำได้แล้ว ใส่ตัวหนึ่งฮะให้มันละเคลื่อนไปทางด้านนี้นะครับ M4 นะครับ ให้มันฮะ ขึ้นลง ไอ้ตัวนี้ละเราใส่แขนแล้วฮะแขนจับนะครับบีบนะครับบีบเข้าบีบออกนะครับ ให้มอเตอร์หมุนซ้ายหมุนขวา เป็น M5 ต้องการให้นะ แขนนี่ละ ปักจับนี่ละ จับชิ้นงานเสร็จปุ๊บนะครับหมุนนะครับหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยนะครับแล้วก็ใส่ M6 นะครับใส่มอเตอร์ไปตัวหนึ่ง ต้องการให้ฐานตัวนี้มันหมุนนะฮะหมุนรอบตัวเนี่ยนะหมุนรอบตัวเนี่ยนะครับหมุนปื๊ดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่มอเตอร์ไปอีกตัวหนึ่ง M7 นะ ตัวนี้นะ ไอชุดนี้นะครับไอ้มอเตอร์หมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยเราเขียนวงจรไปแล้วนะครับวงจรนั่นคือใช้แบบนี้นะครับ ใช้รีเลย์2ตัว นี่ นี่ NC common NO อีกตัวหนึ่งนะครับโอ้ยโทษที ยาวมานี่เลยนะครับ ควบคุมมอเตอร์ตัวนี้นะครับ common ชั่วโมงที่แล้วเราเรียนแล้วนะครับ NO นะฮะ NC ก็จะมาเข้าชุดละขดลวดอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ต่อไฟ ต่ออยู่กับไฟลบ นะครับไฟลบหรือกาวนี่ ลบหรือกาว นี่รีเลย์ตัวที่1รีเลย์ตัวที่2นะฮะ ก็มาเข้าสวิตช์นะ สวิตช์1สวิตช์2แล้วนี่ต่อกับอะไรครับนะไฟ ต่อกับไฟ บวก12 โวลต์ถึง 24อย่างเงี้ยครับ24 โวลต์นะครับนี่ก็คือทำให้มอเตอร์หมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ย ก็คือชุดตัวนี้นะครับ เรากดนี่ปุ๊บนะครับตัดมาตำแหน่งนี้ใช่ไหมนะครับ ตัดมาตำแหน่งนี้นะครับ ไฟมานี่ฟืบนี่ก็เป็นบวกนะครับนี่ตัดมาตรงนี้ไปแล้วเป็นลบใช่ไหมครับมอเตอร์หมุนไปทางหนึ่ง แขนก็แล้วเดินไปทางหนึ่งนะครับ หยุดนะกดปล่อยปุ๊บแล้วก็ตัดมาตำแหน่งเดิม แล้วกดตัวนี้บ้างนะนี่ทบทวนของเก่านะครับนะกดมานี้นั่งปึ๊กนะครับตัวนี้ก็จะตัดมาตำแหน่งนี้นะครับตัดมาตำแหน่งนี้ อะไรวงจรตรงนี้ไปแล้วฟืดมาตรงนี้แล้วฟืบมาไปแล้วบวกนี่ไปแล้วลบใช่ไหม ไหลวงจรมอเตอร์หมุนไปอีกทางหนึ่งนะก็คือแขนไปแล้วซ้ายขวาซ้ายขวาได้หรือตัวนี้ขึ้นลงขึ้นลงได้ละ ชุดแล้ววงจรนี้ก็คือนี่ นะครับแล้วต้องการให้มันละเลื่อนขึ้นตัดนะครับตัด ตัดขึ้นตัด สูงสุดตัดต่ำสุดตัดแล้วก็ใส่แล้วครับนะอย่างที่เขาบอกมี2แบบคือใส่แล้วฮะ ตัดที่แล้วครับ นะ ที่มอเตอร์นะครับนะ ก็ใส่ไดโอดครอบไว้นะครับ นะนี่ไปดู นะคลิปเก่าๆนะครับตอนนี้นะฮะ ที่มอเตอร์นะ หรือตัดที่แล้วครับ ตัวนี้นะครับนะตัดที่แล้วฮะคอยรีเลย์ อย่างนี้นะครับนะ ตอนนี้นะครับนะ ตอนนี้นะครับกูจะไปไทยบายแล้วพอแล้วนะครับตอนนี้เรามาดูนะฮะระบบขับเคลื่อนนะครับระบบขับเคลื่อนตัวนี้เนี่ย ซึ่งก็เราใส่แล้วฮะอันนี้เราต้องใส่ล้อให้มันใช่ไหมครับนะใส่มอเตอร์นะครับM อะไรครับ M7 M8 M9 นี่ซุปเป็นล้ออิสระ เอาฐานตัวนี้มาอยู่ไว้บนนี้นะครับนะ โอ้ตะกาหมดพอดีเลย ตัวนี้นะครับนะต้องการให้มันเดินหน้านะครับเดินหน้าก็คือ F8 F9 ทำงานพร้อมกัน นะถอยหลังอย่างนี้นะครับนะเราก็ต้องนะครับนะเราก็ต้อง นะวิธีระบบขับเคลื่อนล้อในครูสอนไปแล้วนะเราก็ต้องใช้แล้วครับเราก็ต้องใช้วงจรนี้นะครับ แล้วก็คือวงจรนี้แหละ2วงจรนะครับนะ ทำวงจรนี้2วงจรขึ้นมา คือมอเตอร์คนละตัวนะครับคือต้องใช้รีเลย์แล้วครับ4ตัวนะครับคือทำให้มันแล้วขับเคลื่อน ให้มันเดินหน้าถอยหลังเนี่ยต้องใช้รีเลย์4ตัวนะเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดินหน้าปุ๊บถอยหลังนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างนี้นะครับนี่คือต้องใช้รีเลย์4ตัวก็คือใช้วงจรตัวนี้แหละต่อแบบนี้นะครับ ต่อแบบนี้ ทำอีกวงจรหนึ่งนะครับทำอีกวงจรหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันนะครับนะวิธีการ ทำให้ระบบขับเคลื่อนคือระบบล้อนั่นแหละนะมีการทำงานอย่างไร สองวงจรนะนี่นะฮะนะ เราจะทำให้ละทำงานพร้อมกันไปข้างหน้าพร้อมกัน หลังพร้อมกัน หรือตรงนี้ไป อันนี้เดินหน้าถอยหลังเงี้ยนะครับนี่ก็คือเลี้ยวขวามือ นะครับเลี้ยวซ้ายอย่างนี้นะครับ เดินหน้านี่ถอยหลัง นะครับ เราต้องใส่วงจรนี้2ชุดนะเนี่ย เรามาดูนะครับตอนนี้เราก็จะมาดู บางทีวาดบางทีครูอธิบายตอนที่วาดไปเนี่ยเวลาอธิบายเพลินปุ๊บบางทีก็ลืมเขียนบางจุดนะครับนะอย่าว่ากันนะ บางทีก็ลืมนะฮะตอนนี้เราก็ต้องเขียนวงจรนะครับ วงจร4รีเลย์4ตัวนะครับเรามาเขียนวงจรก่อนเนาะ รีเลย์ตัวที่1ฟึบ ลงกาว ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4 ตอนนี้ รีเลย์ตัวที่1นี่นะครับ นี่เป็น N แล้วฮะ NC Common NO นะครับ แล้วก็ต้องเขียนนะฮะนี่ใช้ contact เดียวนะครับนะ contact เดียวนะครับ บางทีมี2 contact นะครับ4ตัวนะครับ ตอนนี้นะครับ1 2 3 4แล้วนะครับตอนนี้ มอเตอร์เนี่ย นะครับ มอเตอร์ตัวนี้ เราก็มาต่อด้วยกัน เป็นมอเตอร์ตัวที่1มอเตอร์ตัวที่2ตัวนี้นะครับ NC นะครับ NC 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 แล้วก็มาต่อนะฮะ ต่อจำถึงกัน NC ต่อจำถึงกันนะถึงกันหมดเลยนะครับนะถึงกันหมดเลย4ตัวนะครับNC ถึงกันหมดเลยนะครับนะ4ตัว แล้ว NO นะครับ NO ก็แล้ว ต้องถึงกัน4ตัวนะครับ นี้ จะใช้เวลาหน่อยนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้นะฮะ ลงไฟแล้วลบใช่ไหม ถึงกันหมดเลยนะครับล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 บนะนี่ลบคือแล้ว ลบนะครับถึงกันหมดนะลบนะครับ ต่อถึงกันหมดเลยนะครับตอนนี้ ตอนนี้นะครับ ไล่วงจรตรงนี้ตอนนี้เดี๋ยวลืม นะแล้ว นะครับส่วนที่เป็นนะครับส่วนที่เป็น พอหรือเปล่าเนี่ย ตัวนี้ แล้วก็มาใส่นะครับ ถ้าเรามาใส่สวิตช์อย่างนี้เนี่ยนะเรามาใส่สวิตช์ตัวนี้เนี่ย แล้วตัวนี้ตัวเรา ตัวนี้เรามาใส่สวิตช์ตรงนี้ ทีละตัวนะครับ ช้าๆนะ สวิตช์ทีละตัวอย่างนี้ นี่ก็ต่อกับอะไรฮะ นี่ต่อกับไฟบวกนะ โอ้ยเลย นะครับต่อกับไฟละ บวก12ถึง24สมมตินะครับ แล้วก็ทีนี้นะฮะมาเข้าเนี่ยสวิตช์อย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นระบบขับเคลื่อนแล้วฮะล้อใช่ไหม มานี่ล้ออิสระ M1 M2 นะครับ ถ้าจะให้มันทำงานนะครับให้มันทำงานตอนนี้นะไล่วงจรนะครับเรามาไล่วงจร สูงหน่อยดีกว่า มันเต็มกระดาษนะครับตอนนี้นะฮะต้องการให้นะ เคลื่อนที่ไปข้างหน้า เคลื่อนที่ไปข้างหน้า เราต้องกดนะตอนนี้ถ้าเราต้องกดสวิตช์อะไรครับนะต้องให้ M นะ M1 M2 ทำงานพร้อมกันนะฮะเราให้ตัวนี้ทำงานนะตัดมาตำแหน่งนี้นะครับกดสวิตช์ตัวนี้นะคือแบบนี้เราต้องกดแล้วสวิตช์พร้อมกันเนี่ย กดปุ๊บพร้อมกันเนี่ยนะครับกดพร้อมกันเนี่ย สวิตช์นะอันนี้ก็คือสวิตช์ตัวที่1 สวิตช์2สวิตช์3สวิตช์4เขียน เขียนถ้าใครเขียน SW นะไม่ต้องนะ1 2 3นี่เลยนะสวิตช์1ต้องกดพร้อมกันนี่คือแล้วให้ตัวนี้ทำงานใช่ไหมครับตัวนี้ทำงาน นะปุ๊บแล้วต้องกดพร้อมกันเนี่ย กดนี่กับกดนี่ กดตัวนี้ปึ้ง เดี๋ยวกดตัวนี้กับตัวนี้ปึ้ง ทำงานพร้อมกันตัวนี้มอเตอร์ก็จะตัดมาตำแหน่งนี้นะตัดมาตำแหน่งนี้ปุ๊บนะตัดมาตำแหน่งนี้ ตัวนี้ก็ต้องละ ตัดแล้วฮะมาตำแหน่งนี้ด้วย ตัดมาตำแหน่งนี้อะไรวงจรดูซิ นี่ต่อแล้วฮะต่อบวกอยู่ใช่ไหม ต่อบวกปุ๊บไปได้ไหมครับไม่ได้นะครับไปไม่ได้ ไปได้ไหมครับไม่ได้ ไปไม่ได้ นี่ไปไม่ได้ใช่ไหมครับตอนนี้ไปได้ไหมครับ นี่บวกมาปุ๊บต่อนี่ใช่ไหม บวกมาฟืดมานี่ฟืดมานี่ไปได้ตรงนี้เป็นแล้วครับบวก ตรงนี้ไปแล้วตัดมานี่ปุ๊บลงแล้วฮะ ลงลบใช่ไหมนะ นี่เป็นลบใช่ไหมมอเตอร์หมุนไปทางนี้ นะกดสวิตช์พร้อมกันนะ S1 กับ S3 นะครับ ดูไล่วงจรนี้ดิ บวกอยู่ใช่ไหมฟืด ปืด มานี่นะครับไปนี่ได้ไหมฟืดไปได้ไหมไม่ได้เรียตัดมาแล้วนะครับไปไม่ได้มาทางนี้ ฟืดมานี่ตรงนี้เป็นบวกเหมือนกันไหมครับตรงนี้เป็นลบเหมือนกันไหมเหมือนกัน มอเตอร์หมุนมานี่ได้ไล่ลบตัวนี้ฟืดตัดมาด้านตรงนี้ใช่ไหมฮะฟืดลงแล้วครับ ลงลบนะหมุนทางเดียวกันไหม หมุนทางเดียวกันมอเตอร์แล้วฮะไปข้างหน้าละ มอเตอร์ไปข้างหน้าแล้ว นะฮะ แล้วหยุดนะกดสวิตช์พร้อมกันนะตัวนี้เรากดสวิตช์พร้อมกันนะปล่อยสวิตช์ปุ๊บนะก็ตัดมาตำแหน่งเดิม ตัดมาตำแหน่งเดิมมอเตอร์แล้วหยุดหมุน ตัดมาตำแหน่งเดิมมอเตอร์หยุดหมุน มอเตอร์หยุดหมุน ใช่ไหมครับหยุดหมุน หยุดหมุน ต่อมาเราต้องการให้ถอยหลังใช่ไหม ถอยหลังเนี่ย ถอยหลังก็ต้องกดสวิตช์คู่เนี่ย S2 ก็ S แล้วฮะ4กดปึ้ง ตึบมานี่นะครับกดปึ้งมานี่ รีเลย์ตัวนี้ก็นะ S2 ก็ละตัดใช่ไหมครับรีเลย์ตัวที่2ก็ทำงาน2กับแล้ว2กับ4ใช่ไหมครับ2กับ4ทำงานปึ๊บอย่างนี้ ไล่วงจรดูซินะครับไล่วงจรดูอันนี้ต่อแล้วครับ นะตอนนี้ฟึบมานี่ฝ่ายบวกมานี่แล้วมานี่เลยมานี่เลยฟืดตรงนี้เป็นแล้วบวกใช่ไหม ไล่กระแสมาฟืด ตรงนี้เป็นแล้วครับ ลบใช่ไหมลบ นะไล่มาฟืด มานี่ฟึบมานี่ ลงมาฟืดลบ มอเตอร์ก็จะหมุนละกลับทางหมุน มาดูตัวนี้มั่งนะครับมาดูตัวนี้มั่งนะฮะกด2กับ4นะ ไล่มาที่ฟืดปุ๊บ นะ มานี่ได้ไหมปุ๊บเอามานี่ได้นี่ ฟืดมานี่ฟึบตรงนี้เป็นฮะบวก ตรงนี้เป็นลบใช่ไหม นะฟืดลบ นี่นะฟึบนะมานี่เพราะว่า ลงกาวผลอีกทางหนึ่งแต่นี่มานี่ได้ไหมครับไม่ได้นะครับหมุนนะฮะ มอเตอร์ก็หมุนแล้วกลับทาง ปล่อยปุ๊บก็แล้วฮะกลับมาตำแหน่งเดิมนะครับรีเลย์ก็ตัดมาตำแหน่งเดิม รีเลย์ก็กลับมาตำแหน่งเดิม กลับมาตำแหน่งเดิม นะกลับมาตำแหน่งเดิม ตอนนี้นะอันนี้ลบก่อนนะครับ อธิบายงี้คือมันต้องใช้เวลานะครับต้องใช้เวลานะฮะตอนนี้นะบางทีครูก็เขียนนะเขียนวงจรอะไรเงี้ยเขียนไปทีก็เริ่มลืมนะครับคือไปแล้วเขียนไม่ครบบ้างไม่ครบบ้างอย่าว่ากันกันแล้วกัน ตอนนี้นะครับนะต้องการให้มันอะไรครับอ้าว สมมติต้องการให้มันแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช่ไหม นะ ก็สรุปแล้วนะครับสรุปแล้วนะฮะเวลากดนี่ก็คือนะกดปุ๊บนะก็คือเดินหน้า หน้าก็คือแล้วฮะให้แล้วครับ รีเลย์ตัวที่1กับและรีเลย์ตัวที่3ใช่ไหมถอยหลัง หลังก็กดแล้วฮะรีเลย์ตัวที่แล้วฮะ รีเลย์ตัวที่2กับ รีเลย์ตัวที่4ใช่ไหมครับนะ2กับ4ต่อมานะ ซ้ายขวานะครับซ้ายนะซ้าย เราซ้ายแล้วฮะเราก็ต้องกดนะต้องพร้อมกันนะ ตัวที่แล้ว รีเลย์ตัวที่1 1 1กลับไปแล้วครับนะสลับกันได้นะครับซ้ายขวานะ1กับ4นะครับ1กับ4ก็คือรีเลย์1กับ4เลี้ยวซ้ายดูที่ไล่วงจรดูที่ครูกดนะครับเนี่ยกดพร้อมกันนะปึ๊บกดพร้อมกันเลยนะครับกดพร้อมกันปึ๊บ รีเลย์ตัวที่1กับ4นี่รีเลย์ตัวที่1ตัดนะทำงานปุ๊บก็จะละ1กับ4ปึ๊บนะ1กับ4ก็ตัดมาตำแหน่งนี้ นะตัดมาตำแหน่งนี้นะครับ4ก็ตัดมาอีกตำแหน่งนึงนี้ ไล่วงจรดูสินะครับไล่วงจรดูนะฮะ ตรงนี้ฟืดไปนี่ได้ไหมครับไม่ได้ใช่ไหมครับไม่ได้นะไม่ได้ฟึบ มานี่ได้ไหมครับฟึบเอ้ามาได้นี่นะครับไฟบวกนะครับไฟบวกฟึบตรงนี้ไปแล้ว บวก ตรงนี้เป็นบวก ตรงนี้เป็นลบจริงไหมถ้าฟึบมานี่ ไล่มานี่นะครับกระแสก็ต้องไหลครบวงจรนะเนี่ยตัดมาตำแหน่งนี้ได้ไหมฟืดมานี่ ปึ๊บ มอเตอร์หมุนไปทางนึง มาดูตัวนี้บ้างนะครับดูตัวนี้นะครับดูตัว รีเลย์ตัวที่4นะครับ ไฟมานะตัวที่4ฟืดไปนี่ได้ไหมไม่ได้ นี่ไปมาแล้วใช่ไหมครับ ไปได้ไหมครับตัวนี้ไปนะอันนี้ได้ไหมครับได้มานี่เห็นไหมฟืดมานี่ ฟืด นะตรงนี้เป็นแล้วฮะบวก ตรงนี้เป็นแล้วครับ ลบ ฟืดนี่ไหลครบวงจรปุ๊บปุ๊บปุ๊บครบแล้ว หมุนกลับทางกันเห็นไหมครับเนี่ยกลับทางกันอยู่นะ กลับทางกันอยู่ กลับทางกันอยู่ปุ๊บเพราะว่าไปนี่ไม่ได้ แล้ว หยุดกดปุ๊บ กดพร้อมกันก่อนนะครับปุ๊บรีเลย์กันฮะ ตัดมาตำแหน่งเดิม ตัดมาตำแหน่งเดิม ปุ๊บตัดมาตำแหน่งเดิม ตัดมาตำแหน่งเดิม อันนี้นะครับนะ ต้องการให้ ขวานะครับขวาก็ต้องรีเลย์ตัวที่2กับ รีเลย์ตัวที่2กับ รีเลย์ตัวที่3นะครับนะกดพร้อมกันปุ๊บเนี่ยกดปุ๊บนี่นะครับนะ ตัวนี้ก็ละรีเลย์ก็ละ ตัดมานะครับตัดมา ตัดมาตำแหน่งนี้ เป๊ะนะตัดมานี่เป๊ะ นะไล่วงจรดูนะครับไล่วงจรดู ตอนนี้ไปฟืดนะมาได้ไหมโอ้บวกมานี่ตัดอยู่นี่เห็นไหมนี่มาต่ออยู่ปุ๊บตรงนี้ไปแล้ว ปุ๊บมาเป็นบวก เห็นไหมตรงนี้เป็นลบ นะได้ดูซิปุ๊บจริงไหม ปุ๊บมานี่เห็นไหมครับนะบวกลบนี่เห็นไหมมอเตอร์หมุนไปทางหนึ่ง หมุนไปทางหนึ่งนะครับหมุนไปทางหนึ่ง ลบนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะงง นะ จะงง นะ ไหลครบวงจรแล้วใช่ไหมครับนะฟึบมานี่ฟืดนี่ตืดนี่ ตัวนี้อีกนะครับมาตัวที่ มาตัว อีกตัวหนึ่งนะครับไฟบวกวิ่งมาฟึบนี่ไปแล้วนะครับ นี่ไปได้ไม่ได้ไปได้ไหมไม่ได้ ไปได้ไหมนะไม่ได้ใช่ไหมครับฟึบมานี่ดีกว่านะได้ฟึบตัวนี้เป็นอะไรครับตรงนี้ก็เป็นแล้วฮะ บวก ปากกาก็ไม่ค่อยออกเลย บวกนะ บวกมาฟึบเห็นไหมเป็นบวกนี้ไปแล้วฮะ ลบ นี่เห็นไหมครับฟึบไหลครบวงจรฟึบนะมอเตอร์หมุนสลับทางกันนี่นะครับนะสลับทางหมุนกันเนี่ย นะสลับทางหมุนกันนี่นะครับนะ สลับทางหมุนก็แล้ว หน้า ซ้ายขวานะครับสลับทางหมุนกันนะครับเนี่ยนะครับ ไปหน้าที่นี้ไปหน้านี้ไปแล้วฮะหลังอย่างนี้นะครับนะ แบบนี้นะครับนี่คือเราต้องใช้แล้วครับนะสองตัวนะครับนะสองตัวเราหยุดกดทำงานปุ๊บนะหยุดปล่อยปุ๊บก็แล้วฮะกลับมาตำแหน่งเดิม นะกลับมาตำแหน่งเดิม มอเตอร์ก็แล้วฮะหยุดหมุน หยุดหมุน แบบนี้นะครับนะแบบนี้นะสรุปแล้วก็ต้องทำชุดนี้2ชุดนะครับ สังเกตนะครับนะสังเกตก็คือชุดนี้นะครับนะ NC นี้ก็จะต่อแล้วครับต่อถึงกันเลยนะครับนะ NC เนี่ย4ตัวนะต่อถึงกันเลยนะครับ NC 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 นะ NO นะฮะต่อถึงกันเลยนะครับ NO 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 นะครับอันนี้คือไฟแล้วครับ ไฟลบนั่นเองนะครับไฟลบนั่นเองนี่ไฟบวก นะครับ common ก็เอา common แต่ละอันนะมาแล้วต่อที่มอเตอร์ สองอันนี้มานะครับ นะ เป็นปุ่มอย่างเงี้ย เดินหน้า นะเดินหน้าก็แล้วฮะ เป็นสวิตช์ก็ได้สวิตช์1กับสวิตช์ละฮะ3ใช่ไหมครับ นะสวิตช์1สวิตช์3ถอยหลังเนี่ยปุ๊บนะ สวิตช์2กับสวิตช์4นะ เลี้ยวนะครับ นะเลี้ยวสมมติเลี้ยวนี้เลี้ยวขวามือนะครับนะเลี้ยวขวามือ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับเลี้ยวขวา S1 กับ S4 นะ เลี้ยวซ้ายนะฮะ ซ้ายไปตรงนี้นะครับ S2 กับ S3 ก็เป็นอย่างนี้นะครับนะ แต่แบบนี้นะครับนักศึกษาแบบนี้นะฮะ แบบนี้ก็คือเราต้องกดสวิตช์คู่นะเดินหน้าก็กดคู่ปุ๊บถอยหลังก็กดคู่ปั๊บอย่างเงี้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็สลับทางหมุนอย่างเงี้ยแบบนี้นะครับนะ เราไม่นิยมนะครับนะใครจะทำก็ได้นะครับคือละฮะเราจะใช้สวิตช์แค่4ตัว สวิตช์นี้ก็ใช้4ตัวนี่แหละ นะแต่เราก็ต้องทำให้มันละฮะ นะให้รีเลย์นั้น นะให้รีเลย์นะทำงานนะพร้อมกันแบบนี้นะครับเราก็ต้องใส่แล้วครับนะเราก็ต้องใส่ นะเราเรียนเรื่องไดโอดมาแล้วนะครับไดโอดการทำงานของไดโอดนะครับไดโอดเนี่ย ไดโอดเนี่ย นะมีขาอะโนดกับคาโทดนะไดโอดการทำงานไดโอดก็คือนะฮะยอมให้กระแสไหลผ่านทางเดียวใช่ไหมครับนะยอมให้กระแสไหลผ่านทางเดียวอีกทางหนึ่งนะฮะ ไม่ได้ผ่านให้ผ่านนะครับแล้วก็ใช้คุณสมบัติของไดโอดนะฮะมาต่อนะครับนะมาต่อใช้ไดโอดนะฮะนะให้มันกลับ นะให้มันทำงานนะครับทำงานด้านเดียวแล้วก็ใช้ไดโอดมานะมาต่อนะฮะ ตรงที่นะฮะก่อนถึงรีเลย์ก่อนถึงแล้วฮะขดลวดรีเลย์นะครับเพื่อเป็นการนะฮะ และไดโอดที่เราเรียนมาไดโอดก็คือเหมือนสวิตช์ตัวหนึ่งใช่ไหมครับเนี่ยสวิตช์เนี่ยปิดเปิดอย่างเงี้ย ถ้าป้อน forward นะครับก็คือป้อน forward ก็คือบวกอันนี้ลบใช่ไหมครับไดโอดจะทำกระแสจะนำกระแสนะครับสวิตช์ก็จะ on นะถ้าป้อนกลับ reverse bias ไดโอดจะไม่นำกระแสก็เอาคุณสมบัติของไดโอดเนี่ยนะครับมาใช้นะครับนะเราใช้ไดโอดทั้งหมด8ตัวนะครับนะ8ตัวในการทำให้มันนะ เคลื่อนที่ หุ่นยนต์เคลื่อนที่ก็คือใช้แล้วสวิตช์แค่นะครับกดแค่นะฮะ ตัวเดียวไม่ต้องกดคู่นะครับนะ นะครับเดี๋ยวชั่วโมงต่อไปเราจะได้เรียนเนาะ